ฉันเห็นชิมซูแอร์จูบกับหมอนั่น แต่ทำไมถึงโมโหล่ะ เมื่อก่อนซูแอร์ดูน่ารำคาญ
มินอู
ยายนั่นไม่มีศักดิ์ศรีจริงๆสินะ ปกติเห็นเอาแต่ทำตัวแย่ๆใส่ใหญ่เลย พอเขาทำดีเข้าหน่อยก็ยิ้มหน้าบานแล้ว
ตั้งแต่วันนั้นฉันก็ค่อยๆเปลี่ยนไป บางครั้งเธอก็ดูน่าสงสาร จนได้เข้าใจเธอจริงๆ จนฉันอยากให้มินอูรู้สึกเสียใจบ้าง ไปดูหนังกันเถอะ ทั้งที่คิดว่าเข้าใจเธอแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่
มาเจอกันแป๊บหนึ่งได้ไหม
โทษที ฮะ
อะไรเนี่ย คืนดีกันแล้วเหรอ
จะใช่เรากลับมาคบกันใหม่อ่ะ
งั้นเหรอ ฉันเป็นห่วงมากเลย กลัวว่าเธอจะเลิกกันจริงๆ เห็นมีทะเลาะกัน แต่เพิ่งเคยเห็นเลิกกัน
คังมินอู นายกลับไปได้ละ
อ๋อโอเค
คังมินอูเป็นคนขอคืนดีเหรอ
ใช่ พูดดังไว้ได้แบบน่าสมเพชสุดๆเลย เขาบอกว่ากลับไปคบด้วยแล้วจะทำตัวดี
อืม แล้วเธอล่ะ
ฮะ
เธอยังชอบเขาอยู่เหรอ
ว่าไงนะ ตอนนี้ฉันต้องการปริมาณความรัก ฉันเหนื่อยออกไปได้แล้ว
เดี๋ยว ฉันจะพูดไม่จบอ้า เธอเป็นแผลทำไงดี เลือดเต็มเลย
นี่ยูราอิม เธอก็เลือดออกเหมือนกัน